คำถามเกี่ยวกับสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะครับฝาก500 บาทลุ้น20 ล้านบาททุกเดือน 24 ครั้งแล้วก็ยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับคำถามในวันนี้กรณีไม่เคยเปิดบัญชีธกส.นะครับซื้อสลากได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับตัวสลากนี้จะเปิดให้จองซื้อวันที่ 17 สิงหาคม 2567 ผ่าน BAAC Mobile นะครับและ 1 กันยายน 2567 ผ่านธกส.ทุกสาขานะครับอย่าลืมไปลุ้นโชคกันนะคำถามนะครับกรณีที่ยังไม่เคยเปิดบัญชีธกส.จะต้องไปเปิดบัญชีก่อนซื้อสลากใช่หรือไม่คะนะครับคำตอบก็คือต้องไปเปิดบัญชีนะครับธกส.ที่เป็นบัญชีทั่วไปก่อนนะครับซึ่งเป็นบัญชีที่ใช้สำหรับโอนเงินต้นในกรณีที่สลากครบอายุแล้วก็โอนรางวัลนะครับเงินต้นบวกดอกเบี้ยแล้วก็รางวัลต่างๆที่คุณจะถูกในแต่ละงวดนะครับโอนเข้าบัญชีคู่โอนเพราะว่าตัวธกส.นะครับสลากออมทรัพย์ทวีสินหรือสลากที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะว่าเวลานะครับเวลาครบกำหนดระยะเวลานะครับธกส.จะโอนต้นเงินและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าอัตโนมัตินี่มีการบอกระบุเอาไว้เป็นรายลักษณ์อักษรชัดเจนรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นเวลาคุณถูกรางวัลอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะโอนเข้าบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับนั่นทำให้ถ้าเราไม่มีธกส.นะครับไม่มีออมทรัพย์ของธนาคารนะมันจะทำให้ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการได้และอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่ออมทรัพย์เท่านั้นคุณต้องไปเปิดบัญชีสลากด้วยนะครับบัญชีสลากใช้สำหรับโอนเงิน ใช้สำหรับซื้อสลากนะครับโดยเฉพาะเพราะนั้นมันต้องมีบัญชีสลากพวกนี้ อยู่ด้วย ไปเปิดทีเดียวได้เลยนะครับและอาจจะทำ mobile banking ไว้ได้ด้วยนะครับคือไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อสลากที่เป็นแบบใบที่ทางธกส.นะครับที่สาขาไม่จำเป็นนะ อาจจะซื้อผ่าน mobile ก็ได้นะคือไปครั้งเดียวเนี่ยทำให้ครบนะครับแล้วก็ถึงเวลาก็จองผ่าน mobile banking นะครับก็สามารถทำได้เพราะว่าผมเองก็คาดการณ์ว่าจะจองผ่าน mobile banking วันที่ 17 สิงหาคม 2567 นี้นั่นเองนะครับ เพราะนั้นใครที่ยังไม่มีนะครับบัญชี ทั้งในรูปแบบบัญชีสลากออมทรัพย์นะครับรวมถึงบัญชีออมทรัพย์ของตัวธกส.ไปเปิดได้เลยนะครับทุกสาขานะ เปิดที่ไหนก็ได้นะครับขอให้เป็นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ รายละเอียดของแคมเปญสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะครับผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยกลุ่มบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยการรับฝากนะครับรับฝากหน่วยละ500 บาทเปิดรับฝากทุกวันยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัลนะครับรับฝากเฉพาะเลขเดี่ยวเท่านั้นนะครับวงเงินรับฝาก 150,000 ล้านบาทนะครับมีทั้งหมด 30 หมวดเปิดรับฝากเป็น 2 ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกช่วงที่ 1 รับฝาก 100,000 ล้านบาทนะครับ20 หมวดผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตั้งแต่ 17 สิงหาคม 2567 เป็นต้นไปและผ่านทางธกส.นะครับสาขาทุกสาขาตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2567 เป็นต้นไป ส่วนช่วงที่2นะครับจะรับฝากนะครับ 50,000 ล้านบาทนะครับเป็น 10 หมวดนะเมื่อรับฝากช่วงที่ 1 เต็มวงเงิน 100,000 ล้านบาทแล้วนะครับทั้งนี้ธนาคารจะมีการประกาศรับฝากช่วงที่ 2 ให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งคงไม่ได้เร็วๆนี้หรอกใช้เวลานานอยู่นะกว่าจะนะครับอายุการรับฝากนะครับ2 ปีครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝากอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ยนะครับผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 2 ปีนะครับจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ 3 บาทคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.3 ต่อปีนะครับธนาคารธกส.จะโอนเงินต้นนะครับและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าโดยอัตโนมัติผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยผู้ที่ฝากไม่ครบ 3 เดือนนะครับธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก10 บาทต่อหน่วยนะครับถอนคืนได้490 บาทต่อหน่วยไม่แนะนำให้ถอนคืนเด็ดขาดนะไม่นั้นคุณขาดทุนทันทีเลยจำนวนเงินและจำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับประกอบไปด้วยรางวัลที่ 1 เสี่ยงหมวดนะครับจำนวน 1 รางวัลรางวัลละ20 ล้านบาท รางวัลที่ 1 ต่างหมวดนะครับจำนวน 29 รางวัลรางวัลละ 100,000 บาทรางวัลที่ 2 หมุน 3 ครั้งนะครับจำนวน 90 รางวัลรางวัลละ 10,000 บาทรางวัลที่3นะครับหมุน 10 ครั้งนะครับจำนวน 300 รางวัลรางวัลละ 5,000 บาท รางวัลที่ 4 หมุน 20 ครั้งจำนวน 600 รางวัลนะครับรางวัลละ 3,000 บาทรางวัลที่ 5 นะครับหมุน 100 ครั้งจำนวน 3,000 รางวัลรางวัลละ 3,000 บาทรางวัลเลขท้าย 4 ตัวนะครับหมุน 1 ครั้งนะครับจำนวน 30,000 รางวัลนะครับรางวัลละ 300 บาทรางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับหมุน 2 ครั้งนะครับจำนวน 600,000 รางวัลรางวัลละ 200 บาทรวมรางวัลสูงสุดต่องวดนะครับ 634,020 รางวัลนะครับ รางวัลละนะรวมนะถ้าเกิด มีการซื้อครบตามวงเงินรวมแล้วก็มีการจับเนี่ยจะมีคนถูกเนี่ย 159 ล้าน1แสนบาทนะครับ ประมาณนี้นะนี่คือจำนวนรางวัลการออกรางวัลนะครับออกรางวัลทุกวันที่16ของทุกเดือนยกเว้นเดือนมกราคมออกรางวัลวันที่17ของทุกปีแล้วก็ออกรางวัลครั้งแรกวันที่16 กันยายน 2567 นะครับรางวัลที่1เสี่ยงหมวดธนาคารจะเสี่ยงหมวดตามช่วงระยะเวลาการรับฝากดังนี้ ช่วงที่1ธนาคารจะเสี่ยงหมวด20หมวดตลอดระยะเวลารับฝากช่วงที่1ช่วงที่2ธนาคารจะเสี่ยงหมวดจากจำนวนสลากทั้งหมด30หมวดตลอดระยะเวลาการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะครับสิทธิ์ในการตรวจรางวัลนะครับผู้ที่ฝากภายในวันที่15ของเดือนนะของเดือนเนี่ยจะมีสิทธิ์ตรวจรางวัลในเดือนนั้นๆโดยสลากแต่ละหน่วยมีสิทธิ์ตรวจรางวัลถึง24งวด24ครั้งด้วยกันนะครับการประกาศผลการออกรางวัลรับชมถ่ายทอดสดการออกรางวัลผ่าน Facebook Fanpage นะครับธกส. BAAC Thailand นะครับหรือธกส.บริการด้วยใจหรือ YouTube Channel นะครับ BAAC Thailand และตรวจสอบผลการออกรางวัลทางเว็บไซต์ www.baac.or.th และแอปพลิเคชัน BAAC Mobile เงื่อนไขรายละเอียดเพิ่มเติมบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากและเงินรางวัลนิติบุคคลหักภาษีณที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากรการโอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์ชนิดระบุชื่อผู้ถือนะครับต้องดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ด้วยตนเองที่ธนาคารเท่านั้นไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ด้วยการส่งมอบนะครับมีค่าธรรมเนียมในการออกบัตรสลากฉบับละ50 บาทและ ผู้รับโอนกรรมสิทธิ์สลากถือเป็นผู้ทรงคนที่2นะครับต้องเสียภาษีร้อยละ15ของดอกเบี้ยสลากเมื่อครบกำหนดกรณีผู้ฝากเสียชีวิตทายาทของผู้จัดการมรดกสามารถขอโอนกรรมสิทธิ์สลากเป็นชื่อของทายาทหรือผู้จัดการมรดกได้โดยไม่ต้องเสียภาษีดอกเบี้ยนะครับไม่ถือว่าเป็นผู้ทรงคนที่2นะครับธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการรับฝากสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตตามความเหมาะสมเงื่อนไขใดๆเป็นไปตามประกาศของธนาคาร